ผมชัยชนะบุญโชตินะครับ ก็วันนี้มา ด้วยความอาลัยรัก คุณแดนบุรีรัมย์ศิลปินผู้มากด้วยความสามารถ
สกิดข่าว 11 เรื่องของชาวบ้านคืองานของเรา
สวัสดีครับท่านผู้ชมสกิดข่าว 11 นะต้องขอกราบพระเดชพระคุณอย่างสูงนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมช่องสกิดข่าว 11 แล้วก็ช่องเครือข่ายสกิดข่าวของเราทุกช่องเลยนะครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมก็ยังมาอยู่ที่ งานสวดพระอภิธรรมศพอาจารย์แดนบุรีรัมย์นะครับและขณะนี้ผมก็กำลังยืนอยู่กับบอสท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่นะครับไม่ใช่ใครครับพี่วิเชียรครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ อันนี้พี่วิเชียรบัวสำลี
ครับ
ผมจำนามสกุลได้
ใช่
พี่วิเชียรนี่ก็มีกิจกรรมราดหน้า
ครับ
ชื่อร้านราดหน้า
ตลิ่งชัน
ร้านราดหน้าตลิ่งชันนะครับ ซึ่งรสชาติเนี่ยไม่เบาเลยทีเดียวนะครับ อยู่ทางด้านขนส่งสายใต้ใหม่
ครับ
ใช่ไหมเลยไปประมาณกี่เมตรนะฮะ
ขาออกจากกรุงเทพประมาณ300 เมตร
ประมาณ300 เมตรนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปนิดเดียวนะก็จะถึงร้านก๋วยเตี๋ยวราดหน้า
ครับ
ตลิ่งชันแล้วนะครับ รับรองได้ว่าไปแล้วท่านไม่ผิดหวังในเรื่องรสชาติอย่างแน่นอนนะครับ
ครับ
ทีนี้ในวันนี้นะครับ เรามาพบปะเจอกับพี่วิเชียร
ครับ
เนื่องจากเรามาร่วมงาน สวดพระอภิธรรมศพอาจารย์แดนบุรีรัมย์ด้วยกัน
ครับ
และซึ่ง ผมเนี่ยได้รู้จักกับพี่วิเชียร ก็เพราะอาจารย์แดนเนี่ยเป็นผู้แนะนำนะแต่ว่าในวันนี้เนี่ยอาจารย์แดนเนี่ยได้ลาจากพวกเราไปแล้วนะพี่วิเชียรมีความรู้สึกอย่างไรครับ
ครับ ครับ โอ้ใจหาย
ฮะ
แป้วเลยเพราะว่าเคยไปเที่ยวไปทัวร์ไปบุญไปกันทั่ว
ครับไปกฐินสามัคคีนะที่เราเคยไปด้วยกันครับ
ใช่ไปครับครับแทบจะทั่วทั่วทุกสถานที่เกือบ
ครับ
ทุกภาคเลยเลยดีกว่าไปกัน
ครับ ในช่วงที่สมัยอาจารย์แดนเนี่ยแข็งแรงเนาะ
อ่า อย่างสมัย
ไปที่ผมจำได้ว่าไปอุทัยธานีด้วยกัน
อุทัยก็มีบุรีรัมย์ก็มีไปทั่วครับ
นะ บุรีรัมย์ไปวัดทุ่งนางงามไป
ไทย
วัดอะไรนะที่บุรีรัมย์เนี่ยวัดทักษิณาวาส
วัด อ่า
อันนี้ที่จำได้นะแล้วก็ไปร่วมบุญกันหลาย ๆ สถานที่เพราะว่า
หลายที่มาก
อาจารย์แดนบุรีรัมย์กับพี่วิเชียรบัวสำลีเนี่ย
ครับ
เราเป็นสายบุญนะครับทีนี้อาจารย์แดนเนี่ยได้ลาจากพวกเราไปแล้ว
ใช่ ใช่
นะฮะพี่มีความรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
โอ้ มันว้าเหวไปเลยอ่ะคนเราเคยไปไหนด้วยกันไปนั่งกินไปนอนไปคุย
นะ ครับ
คือได้กินได้เที่ยว
ครับ
ได้คุยกันเป็นเวลานาน
ครับ ครับ
ไปแต่ละคลิปละคลิปเนี่ยนะคุยกันได้ยาวเพราะว่า
หลายปีเลยนะผมก็เคยร่วมเดินทางไปก็หลาย ๆ ครั้งเหมือนกันนะครับแล้วก็เนื่องด้วยช่วงนี้เนี่ยยังอยู่ในช่วงสวดพระอภิธรรมศพของอาจารย์แดนบุรีรัมย์นะพี่วิเชียรนะแล้วก็
ครับ ครับ
พี่ผู้หญิง นะ
สวัสดิ์
พี่สวัสดิ์เนี่ยลืม
สวัสดิ์บัวสำลี <laughs> ครับ
นะก็ได้นำราดหน้า
ใช่ครับ
มาเลี้ยง สำหรับแขกที่มาร่วมงานสวดพระอภิธรรมศพอาจารย์แดนกันด้วย
ทุกวันครับทุกวัน
ครับทุกวันเลย
ครับทุกคืน
นะครับ ครับอันนี้เขาเรียกว่าสายบุญแล้วก็อีกกรณีหนึ่งเนี่ยอาจารย์แดนก็
ใช่
เหมือนญาตินะ
ใช่โอ้โหก็เหมือนว่า เหมือนเป็นทุกอย่าง
ครับ
เป็นทั้งเพื่อนทั้งพี่ทั้ง น้าอาอะไรไม่รู้เป็นหมด
ครับในยามที่อาจารย์แดนเจ็บป่วยนี่เราก็ไปเยี่ยมกันนะ
<laughs> ใช่ ก็ไปเยี่ยมดูตลอด
ไม่เคยทอดทิ้งกันเลย
ว่า ครับ
นะครับเอาละถ้าในขณะนี้เนี่ยดวงวิญญาณของอาจารย์แดนเนี่ยสมมติว่ายังดูอยู่ตอนเนี้ย
ครับ
พี่วิเชียรจะมีอะไรบอกกับอาจารย์แดนครับ
ขอให้ พี่แดนไปดี ไปสู่สวงสวรรค์อัน
ครับ
ที่เราตั้งใจสร้างกันมาเนี่ยแหละ
ครับ ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะ
ภพภูมิที่ดี
ไปพวกเราเนี่ยได้มาร่วมส่งดวงวิญญาณอาจารย์แดนแล้ว
ใช่ ครับ
นะครับซึ่งกำหนดการของงานเนี่ยก็จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันอาทิตย์ที่ 22 ธันวาคมที่จะถึงนี้
ครับผมครับ
ฉะนั้นก็ กลับเรียนเชิญไปยัง FC ของอาจารย์แดน
ครับ
ผู้ที่มีความรู้จักมักคุ้นหรือไม่มักคุ้นก็แล้วแต่นะครับตรงนี้ทางคณะเจ้าภาพเนี่ยเขาฝากกลับเรียนเชิญมาด้วย
ครับผมครับ
ก็ถือว่าเป็นเกียรติแล้วก็เป็นวาระสุดท้ายให้กับอาจารย์แดน
ใช่
นะครับซึ่งพวกเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าพวกเราก็เสียใจ
ใช่เสียใจแต่เราก็ต้องทำใจ
นะ ครับต้องทำใจว่ามันเป็นอนิจจังนะพี่เนอะ
ครับผมครับ อ๋อใช่
เกิดแก่เจ็บตายอันนี้มันก็เป็นเรื่องปกตินะฮะเมื่อมีพบก็ต้องมีจากนะ
ครับ ใช่
เมื่อวานเนี่ยพอเห็นร่างอาจารย์แดนผมก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เหมือนกัน
ดูนานไม่ได้
นะครับ ฮะเพราะว่าผมเองเนี่ยก็มีความสนิทชิดเชื้อนะกับอาจารย์
โอ้ผมสนิทกันมากมีอะไรคุยตลกปกฮากันเล่นแต่ง
นะครับ สนิทกันมาก ครับ ท่านเป็น ท่านเป็นทั้งเพื่อนนะเป็นทั้งพี่น้องแล้วก็
เป็น
เป็นทั้งครู
น้าเป็นอา
ที่คอยสั่งสอนอะไรต่างๆนานากับผมนะ
ครับ ครับมีอะไรก็เล่าสู่กันฟังตลกสมัยที่พี่ไต่ทิ้งยังอยู่ยิ่งสนุกใหญ่
ครับแต่ว่า
ตอนนี้ไปซะแล้วหมดแล้วครับ
ไปซะแล้วนะครับก็ขออีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ ครับผม
ให้ดวงวิญญาณของอาจารย์แดนเนี่ย
ครับผมครับ
สู่สุคติสวรรค์นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ถึงอย่างไรก็แล้วแต่วันนี้ต้องขอ
ครับ
ขอบคุณพี่วิเชียรนะ
ครับผมขอบคุณพี่งวนครับครับ
ที่มาร่วมสนทนากันตรงนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับแวะไปชิมราดหน้าตลิ่งชันได้นะครับอยู่ตรงสายใต้ใหม่เลยไปประมาณ
ครับ ครับ 300 เมตรขาออกจากกรุงเทพนะ
ครับแล้วก็ถ้าเขาไปไม่ถูกโทรไปสอบถามได้ไหม
ครับผมครับ
หมายเลขโทรศัพท์อะไรครับ
081 825 1537
อีกครั้งครับ
081 825 1537
ครับถ้าท่านไปไม่ถูกก็โทรสอบถามเส้นทางกับพี่วิเชียรได้นะครับ
ครับผม
ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้นะครับเอาเป็นว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมกันจนมาถึงวินาทีนี้นะครับ
ครับผม ครับ
พบกับสกิดข่าว10ได้ใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชัยชนะบุญโชตินะครับ ก็วันนี้มา ด้วยความอาลัยรัก คุณแดนบุรีรัมย์ศิลปินผู้มากด้วยความสามารถ เคยร่วมงานกันมาบ่อยๆนะครับ หลายครั้ง ที่เราได้ใกล้ชิดสนิทชิดกันก็ให้ความผูกพันมีความผูกพันแน่นแฟ้น ก็ไม่คิดว่าเขาจะ มีอายุสั้นนะครับ เมื่อได้ทราบข่าวก็ไม่ ทำให้ใจไหวหวั่นนะฮะ ตอนนี้ก็เราศิลปิน ที่ มีอายุประมาณนี้นะก็ล่วงลับกันไปหลายหลายท่านนะครับก็ด้วยความเสียดาย ศิลปินแต่ละคนนี่ก็เป็นผู้ที่ให้ความสุขความสำราญกับประชาชนโดยเฉพาะคุณแดนบุรีรัมย์นะครับท่านก็เป็นตลกอาวุโส มีความสามารถมี การทั้งร้องทั้ง แสดงอะไรนะมีหลายหลายหลายอย่างก็เสียดายครับ ผม เป็นเพื่อนที่สนิทสนมทำงานร่วมกันมานาน นะครับ ก็พี่น้อง ที่เคยเป็นแฟน เพลงแล้วก็แฟนตลกของเขา นะฮะเคยแฟนบุรีรัมย์เคยสร้างความสุขให้กับท่าน ยังไงก็อย่าลืมนะครับมาส่ง ดวงวิญญาณแล้วก็มาไว้อาลัยให้กับครอบครัวของท่านแล้วก็ตัวของท่านด้วยนะครับ